สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ ช่างปิงโมดิฟายครับ อู่ช่างปิงโมดิฟายนะครับ วันนี้ ครับสิพามาเบิง คราดสปริงครับ นี่ครับ อันนี้ลูกค้าจากอุบลสั่งครับ ที่นี่เป็นเพิ่นสิเอาไป คาดหญ้านะครับหญ้าที่ ขึ้นใหม่ในร่องอ้อยนะครับ ถ้าหญ้าที่มี ขอแล้ว แม่น อ้อยที่มีขอแล้วครับ <coughs> บ่แนะนำให้เอาคาดตัวนี้เข้านะครับ พอเขียวคาดมัน ไปงัดเอาเงาอ้อยออกนะครับ นี่ครับ นี่ความสามารถของมันคือ เราปลูกอ้อยไหมครับเราไม่ต้องขีดจากคุ้มเนาะ ครับเราใส่ตัวนี้เข้าไปคาด หญ้าที่มันเกิด แบบเบี้ยน้อยครับ ใส่ดีครับตัวนี้ครับ ดินฟุย ครับพรวนดินให้อ้อยได้พร้อม ครับ ตัวนี้จะเป็นขา โค้งติดกับ คาดนะครับ นี่อธิบายไปคือหน้าที่ของมันนะครับ ส่วนติดตั้งการติดตั้งนะครับ รถไถ ที่เราเฮ็ดให้อ้อยนะครับ เราก็จะมีขาริปเปอร์นะครับ ขาริปเปอร์ เดี๋ยวผมพาไปเบิ้งครับผมใส่ไปกับ รถไถนะครับ ไว้แล้วเดี๋ยวเบิ้งชุดนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งชุดนั้น ครับชุดนี้ก็พัฒนามาจากชุดนั้นนะครับต่อยอดนะครับ เดี๋ยวเบิ้งโครงสร้างกันก่อนนะครับ นี่ครับ แข็งแรงครับ เหล็กหนาครับ6 มิลนะครับ เป็นคราดสปริง11 เซนนะครับ ขนาดคาด ขนาดเส้นมันก็16 มิลนะครับใหญ่ครับแข็งแรงครับแน่นอนครับ ตัวนี้ผมก็เฮ็ด ประกับให้นะครับ นี่ก็มีเดล็อกครับนี่ ให้มันค้อนหน่อยๆนึงครับให้มัน เวลาตำ ไม้ก็ให้มันหลบได้หน่อยนึงให้มันค้อนหน่อยๆนึงนะครับ เราบ่ต้องคันเนี่ยครับ เอาพอตึงมือแล้วก็ นะครับเอาตัวนี้ประกบแล้วก็คันให้พอตึงมือครับ จะมีน็อต2ตัวล็อกครับให้น็อต2ตัวล็อกด้านบนนี่ครับ <coughs> น็อตคลายนะครับ เวลาใส่งานเดี๋ยวน็อตคลายครับ เราก็ต้องใส่น็อตล็อกไว้2ตัวนะครับ นี่คือจัดให้แล้ว นะครับ เนียนๆครับ นี่งาน เชื่อม ระบบเชื่อม CO2 ครับแน่นอนครับ แข็งแรงทนทานครับ มีโช้คให้อีกสั้นหนึ่งครับ แว่นโช้คครับเป็นกับเอิ้นสปริงดันกดตัวนี้นะครับ เวลามันต่ำต่อตำยังให้ตัวนี้ลดพละกำลังของตัวนี้นะครับ ให้มัน safe นะครับ safe แขว คาดตัวนี้ซอยนะครับ ให้มัน ยุบตัวได้ ตัวนี้ก็มีน็อตปรับให้ครับ มีน็อตปรับเร่งเกลียวให้ทั้งสองตัวครับข้างบน กันกระแทกให้ครับ อันนี้ก็ ง่ายหูได้ครับสำหรับรถ แต่ละรุ่นนะครับ ตามการใช้งานของเราเลยครับมีสามหูให้เลือกนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ไปยึดติดกับคานริปเปอร์นะครับตัวนี้ยังมันเจาะหูเนาะ มันจะมี3หูนะครับ นี่จะมีใส่ช่องนี้นะครับ กับใส่ช่องนี้นะครับโหลดขึ้นโหลดลงได้ครับ2ระดับเนาะ โอเคตามนี้อันนี้คือพัฒนาแล้วครับผม ตัวนี้ก็ หน้าร้านขายอยู่ 14,000 บาทนะครับ นี่ ครับค่าขนส่งคุยกันอีกเท่านึงนะครับ แต่ส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ตัวนี้ ยังไม่ได้สีครับกะเสร็จแล้วกะ จะได้ทำสีครับแต่ว่าเอามารีวิวให้ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับ เพื่อมีคนสนใจนะครับ ดูงานได้ครับนี่งานเชื่อม เก็บทุกจุดครับงานเชื่อมระบบ CO2 ครับ นอกในเชื่อมหมดนะครับ ครับ นี่ครับ ตัวเชื่อม CO2 นะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ้งงานที่ เป็นเวอร์ชันแรกครับเวอร์ชันแรกที่ยังไม่ทันพัฒนาเนาะ ตอนนี้ก็ได้ติดตั้งบนรถไถเรียบร้อย ตัวนี้ก็เป็น ของญาติกันนี่นะครับ นี่ครับ ก็คือตัวนี้ เป็นธรรมดาเป็นจิ๊บล็อก นี่ครับนี่ติดกับขาริปเปอร์แบบนี้นะครับ นี่ มันก็มี ตัวประกบนี่ผมมีให้ครับน็อตมีให้ครับ นี่ประมาณนี้ ครับเป็นขาขาด นี่คือแบบเก่านะครับ แบบเก่าเป็นตัวล็อกเพื่อนครับแต่ว่าบ่มีตัวประกบถึงนะครับ นี่ ครับ ของกับพัฒนาต่อยอดขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ ครับประมาณนี้ครับ ฝากไว้ครับ ฝากผลงาน ครับ อู่ช่างปิงโมดิฟายครับ นี่ครับติดต่อ นะครับสามารถติดต่อได้ที่ ครับ หน้าเพจครับอู่ช่างปิงโมดิฟายนะครับ แล้วก็มี Facebook ส่วนตัวครับช่างปิงโมดิฟายครับ by Studio นะครับ นี่เบอร์โทรศัพท์ครับ 0968404037ครับนี่เบอร์ส่วนตัวผมนะครับ อีกเบอร์นึงก็เป็น เบอร์แม่นะครับ 0878778436นะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ ท่านใดสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่ให้ไปนะครับ โอเคครับมื้อนี้ก็ขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับผม ถ้ามักชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวมี ผลงานอย่างดีๆเอามาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ โอเคครับผมฝากไปนะครับ ขอบคุณครับ